ไอ้ที่ไอ้ควันสีส้มตรงหน้ากูเลยอะ
พี่เบิร์ด
ไอ้กำลังส่องเลยอะควันสีส้มอยู่ตรงตรงเลนเห็นแต่ควันสีส้มอะ
พี่เบิร์ดเขาพี่เบิร์ดเขาแค่ทดสอบความแข็งแกร่งของทีมไม่รู้เหรอ
เก็บ เก็บ เก็บ
เออ ต่อให้มันหน่อย
วิ่งกลับอย่างไวอะ
หนูก็แค่ทดสอบไอ้เครื่องบินพี่เบิร์ดว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหน
I got supplies. I got supplies.
เค ดี พี
เอา
ตูมเดียวหายเลย อ๋อไอ้คัน
เอาว่าเราโกง ต่อให้มันหน่อย
ใครมาสั่งอะไรสี่ถุงวะ แป๊บนึงแม่ว่าค้าไม่ว่าง
แม่ค้าอยู่ในสมรภูมิ
<laughs> ลูกค้าโดนรอไปก่อน
จะด่าเลย ตามดูเวลาเวลา
ตีสองมันยังสั่งเลย
ปาก
อ๋อ ไอ้เหี้ยอะไรกัดตูด
อุ้ยพีพี
เฮ้ยเจ๊เจ๊
หือ
เรนเจอร์ริมน้ำหน้าบัตร
เออพี่เบิร์ดมีตัวพี่เบิร์ดไปเถอะ
ถอยถอยเข้าถอย
<laughs> วิ่งอย่างไวเลยพี่กู เก็บเสียงด้วย
คือบวก
พี่หลบอย่างไวเลยพี่เบิร์ดเดี๋ยวมันตามเรามาแน่ เพราะมันรู้แล้วว่ามีเสียงปืนทางนี้
ไม่เดี๋ยวครับ
เนี่ยกระเป๋าหนึ่งเลยนี่หว่า อุ้ยนั่นไงมันมาแล้วพี่
เจ๊เก๋ถอยก่อนถอยได้ปะ
โอเค โอเค เดี๋ยวกำลัง มันมันเล็งหนูอยู่อ่ะ แป๊บนึงนะ
เก็บของ
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยไม่ต้องแบก กูคานเร็วกว่ามึงแบกอีก
จะลบปะวะเนี่ย
ต้องไปเปลี่ยนเกาะสองแล้ว เห็นเกาะสองปูอยู่บนพื้น
Marked a location. Marked a location.
มาแล้วมันมาแล้ว
Awesome. Awesome.
โอ้ย เอาพี่เบนซ์พี่เบนซ์อยู่ซ้ายมือ
โอ้ยเหี้ยโอ้โห
เกิดไม่ได้แล้ว เกิดไม่ได้แล้ว
กูดิ
เกิดไม่ได้ น่าจะบอกให้พี่เบิร์ดวิ่งหนีไป
มันโหดจังวะ
ไม่ เมื่อกี้เราโดนยิงคนแรกปุ๊บ คนที่สองปุ๊บ พี่เบนยังอยู่ที่เดิม